ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณต้นแบบสื่อทุกๆแขนงด้วยความเคารพ และสวัสดีกัลยาณธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พระกุณฑธานะเอตทัคคะในทางผู้จับสลากเป็นที่หนึ่ง พระกุณฑธานะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถีมีชื่อว่า ธานะศึกษาศิลปวิทยาจบไตรเพทตามลัทธิพราหมณ์ท่านครองชีวิตฆราวาสอยู่จนย่างเข้าสู่วัยชราวันหนึ่งได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาทรงประทานการอุปสมบทให้ตามประสงค์ มีหญิงสาวตามทุกย่างก้าว เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วปรากฏว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในกุฏิที่พักของตนหรือไปในที่อื่นๆแม้แต่เวลาที่ท่านออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านก็ตามที จะมีหญิงสาวรูปร่างสวยงามเดินตามเป็นเงาตามตัวท่านอยู่ตลอดเวลา สำหรับท่านเองนั้นมองไม่เห็นแต่คนอื่นๆทั่วไปจะเห็นกันอย่างชัดเจน เมื่อท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านประชาชนที่ใส่บาตรก็จะพากันพูดว่าส่วนนี้เป็นของท่านอีกส่วนหนึ่งนี้เป็นของหญิงสหายที่ติดตามท่าน เวลาที่ท่านอยู่ในวัดก็จะถูกเพื่อนสหธรรมิกพูดจาเสียดสีท่านว่าคนกุณทะซึ่งหมายถึงคนชั่วช้าดังนั้นท่านจึงได้ชื่อว่ากุณฑธานะ พระกุณฑธานะตัวท่านเองไม่เห็นและไม่ทราบเลยว่ามีหญิงสาวติดตามท่านอยู่เสมอเมื่อท่านได้ฟังประชาชนที่ใส่บาตรพูดกันว่าส่วนนี้เป็นของท่านอีกส่วนหนึ่งนี้เป็นของหญิงสหายที่ติดตามท่านและการที่เพื่อนๆสหธรรมิกพูดจาเสียดสีว่าท่านเป็นคนชั่วช้านั้นทำให้ท่านเกิดความหงุดหงิดรำคาญใจท่านจึงพูดโต้ตอบขึ้นด้วยถ้อยคำรุนแรงจนเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน พระบรมศาสดาทราบความรับสั่งให้ท่านเข้าเฝ้าแล้วตรัสเตือนท่านว่า ดูก่อนทานะกรรมเก่าของเธอยังชดใช้ไม่หมดไฉนเธอจึงสร้างกรรมใหม่อีก จากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสเล่ากรรมเก่าในอดีต ให้ท่านฟัง กรรมเก่าของท่าน ในอดีตกาลครั้งที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะท่านทานะเกิดเป็นกุมเทวดา เทวดาที่สิงสถิตตามภาคพื้นดิน เห็นพระภิกษุสองรูปมีความรักใคร่และสามัคคีกันอย่างมากไม่ว่าจะไปที่ไหนๆทั้งสองมักจะไปด้วยกันเสมอจึงคิดที่จะทดลองใจท่านทั้งสองดูว่า จะชอบพอกันมั่นคงเพียงไหน มีอะไรที่จะทำให้ท่านแตกแยกกันได้หรือไม่ เทวดาจึงรอโอกาสอยู่จนถึงวันอุโบสถวันหนึ่งเห็นท่านทั้งสองเดินทางมาเพื่อร่วมทำอุโบสถสังฆกรรมณอารามแห่งหนึ่ง ในระหว่างทางพระรูปหนึ่งขอโอกาสเข้าไปถ่ายอุจจาระในป่าข้างทางส่วนอีกรูปหนึ่งรอคอยอยู่ข้างนอก ภูมิเทวดา เห็นเป็นโอกาสดีเมื่อพระรูปที่เข้าไปถ่ายอุจจาระในป่าเดินกลับออกมาจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวยเดินตามหลังท่านออกมาจากป่าด้วยพร้อมกับแสดง กิริยาอาการเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านการสำเร็จกาม มกิจกับท่านมา มีการจัดผ้านุ่งและจัดผมเป็นต้น ส่วนตัวพระรูปนั้นไม่รู้ไม่เห็นเลย แต่เพื่อนพระรูปที่ยืนรอคอยอยู่นั้นมองเห็นชัดเจน เมื่อท่านออกมาจากป่าจึงถูกพระเพื่อนรูปนั้นต่อว่าและกล่าวโทษตามที่ตนเห็นนั้นจึงเกิดการโต้เถียงกันรุนแรงขึ้น และเรื่องก็ รุกรามไปถึงหมู่ภิกษุทั้งหลายซึ่งต่างก็พากันรังเกียจภิกษุรูปนั้น ไม่ยอมร่วมทำอุโบสถสังฆกรรมด้วยทำให้ท่านเกิดความทุกข์ร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง ภูมิเทวดาผู้เป็นต้นเหตุนั้นเห็นเหตุการณ์รุกราม ไปอย่างนั้นรู้สึกสำนึกผิดจึงเข้าไปแจ้งความจริงแก่ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจึงได้ร่วมทำอุโบสถสังฆกรรมกันได้แต่ความรักและความสนิทสนมระหว่างเพื่อนภิกษุทั้งสองรูปนั้นไม่เป็นไปตามเดิม ต่าง แยกกันอยู่แยกกันเดินทางแยกกันปฏิบัติกิจ ปฏิบัติธรรมจนสิ้นอายุไข ภูมิเทวดาจุติจากชาตินั้นแล้วไปเกิดในเวจีมหานรก เสวยผลกรรมนั้นอย่างแสนสาหัสจนถึงสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันนี้ จึงพ้นจากนรกนั้นมาแล้วมาเกิดเป็นบุตรพราหมณ์ในเมืองสาวัตถีมีชื่อว่าฐานะ ด้วยเศษแห่งผลกรรมทั้ง ของท่านนั้นเมื่อท่านบวชแล้วจึงมีรูปหญิงสาวติดตามท่านเป็นเงาตามตัวอยู่เสมอ พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จพิสูจน์ความจริง เรื่องราวของท่านนั้นทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภ์ ทรงมีพระดำริที่จะกำจัดมลทินพุทธศาสนาให้สิ้นไป จึงเสด็จไปยังที่อยู่ของ พระทานเถระ ขณะนั้นพระทานเถระอยู่ในห้อง เมื่อทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงออกไปรับเสด็จข้างนอกภาพที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทอดพระเนตรเห็นก็คือภาพหญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังพระทานเถระสมจริงดังข่าวลือ จึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆเพื่อทอดพระเนตรให้เห็นชัดแต่ภาพนั้นกลับหายไป จึงขออนุญาตท่านเข้าไปตรวจดูภายในห้องทรงตรวจ ดูด้วยพระองค์เองอย่างละเอียดแต่ก็ไม่พบหญิงสาวคนนั้น จึงเสด็จออกมาข้างนอกประทับยืนที่เดิมก็ทอดพระเนตรเห็นภาพหญิงสาวนั้น เหมือนเดิมอีกพระองค์ทรงทดลองเสด็จ พระดำเนินเข้าเข้าออกออก หลายครั้งจนแน่พระทัยว่ารูปหญิงสาวนั้นไม่ใช่ของจริงคงเป็นรูปที่เกิดขึ้นจากกรรมเก่าของท่านเองทรงแน่พระทัยว่าไม่ใช่ความประพฤติผิดลามกอย่างที่เป็นข่าวลือกัน ทรงพระดำริว่าพระเถระคงจะลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตอันเนื่องมาจากประชาชนรังเกียจท่านจึงกราบนมัสการนิมนต์ให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังทุกวันทรงให้ความอุปถัมภ์บำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่มิให้ท่านต้องวิตกกังวลใดๆอีกต่อไป สุขภาพกายดีจิตก็ดีด้วย พระกุณฑธานะเถระ ตั้งแต่นั้นมาท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะได้รับอาหารที่ดีสุขภาพจิตก็ดีขึ้น เพราะไม่มีคำพูดเสียดสีต่อว่าเยาะเย้ยเป็นต้นท่านจึงมีโอกาสบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัดไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล และ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารูปหญิงสาวก็หายไปไม่ปรากฏอีกเลย ต่อมาได้มีมหาอุบาสิกานามว่าสุภัทธากราบอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูปไปสู่ อุค นคร เมื่อ ถึงเวลาแจกภัตตาหารพระอานนทเถระรับหน้าที่แจกสลาก แก่ภิกษุสงฆ์ขณะนั้นท่านพระ กุณฑธานเถระได้แสดงอภินิหารเหาะขึ้นไปบนอากาศบรรลือสีหนาฏแล้วขอจับสลากก่อนซึ่ง พระอานนทเถระก็ให้ท่านจับก่อนตามประสงค์ แม้ในการแจก พัดด้วยสลากครั้งอื่นๆท่านก็จะ บรรลือสีหนาฏและขอจับสลาก เป็นท่านแรกทุกครั้ง ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้จับสลากเป็นที่หนึ่ง ท่านดำรงอายุสังขารช่วยเหลือกิจการพระศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ ดับขันธปรินิพพาน พระกุณฑธานะเถระไทย ชราวัยใคร่บวชธรรมนำเลื่อมใส พระพุทธองค์ตอบประสงค์จำนงไป ศรัทธาให้ผ่านวัยในชรา กรรมเก่าพาหญิงงามตามติดร่าง ไม่เหินห่างทางวัดปฏิบัติหา แม้บิณฑบาตไม่ขาดให้ในเวลา แต่ตนหาเห็นร่างนางงามใด เพื่อนสหธรรมนำได้เสียดสี กุณทะมีที่คนชั่ว มั่วทำให้ เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทไป จนองค์ไทยเตือนกรรมนำละวาง อดีตเก่าเนากรรมทำสงแตก เพื่อนให้แยกแตกคอก่อแยกข้าง เป็นเทวาอยู่คิดผิดที่ทาง คิดเพื่อนห่างภิกษุให้ได้แยกไป ตกนรกหมกไหมไปหลายพุทธ กว่าสิ้นสุดพุทธองค์ตรงนี้ให้ กรรมติดตัวคราตนจนจำใจ ลำบากให้ในวัดปฏิบัติธรรม องค์ปเสนทิโกศลทนทวนพิษ ใคร่พินิจจิตข่าวเขาลือล่ำ ประชาชนรังเกียจ เบียดวัดธรรม ในบาปกรรมนำทนจนปวดใจ สุขภาพดีมีราชาบำรุงบาท กรรมฐานจัดวิปัสสนาพาลุให้ อรหันต์หายปิดหญิงงามใด ไม่ตามให้ไร้กรรมหาตามมี เอตทัคคะมรรคผลบันดลให้ สลากใดให้จับนับหนึ่งที่ เป็นผู้เลิศประเสริฐถึงหนึ่งทันทีแรกก่อนมีหนึ่งท่านนั้นก่อนใคร